นี่เป็นไงครับเสียง นี่ ทีนี้ต่อมาก็ไปลองขี่เนาะหลังจากที่ลองขี่เฮ้ยมันแปลกๆเว้ยถ้าเราขี่ตรงๆอย่างนี้ไม่มีปัญหานะครับก็ตรงไปปกติธรรมดาแต่ว่าทีนี้พอผมลองกำเบรกนะฮะเบรกเอ่อเบรกหน้าเนาะ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะฮะคลิปนี้นะครับผมจะพามาเปิดตัวรถคันใหม่ของช่องนะครับ นั่นก็คือ นี่ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เจนที่สองนะครับนี่ทำไมผมถึงไปเอารถคันนี้มานะครับแล้วก็ได้มาเท่าไหร่ยังไงนะครับแล้วก็หลังจากที่ได้มาแล้วมันมีปัญหาตรงไหนบ้างเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ นี่พี่ใหญ่ X-Max นะฮะกำลัง จ้องน้องใหม่นะฮะ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เหตุผลที่ผมเลือกใช้ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะเพราะว่าผมเคยใช้ เคยใช้มาก่อนนะครับก็คือรุ่นนี้แหละนะฮะรุ่นนี้สีนี้รุ่นนี้เป็นเจนที่สองนะครับ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ เจนที่สอง ตัวเจนแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวคาร์บูเรเตอร์นะครับตัวนั้นน่าจะมาตั้งแต่ปี สองพันแปด เนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นเจนที่สองนะครับ แล้วก็ถัดจากตัวนี้ในปี สองพันสิบเจ็ด ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดจะเป็นเจนสามนะครับได้มีการปรับเปลี่ยนตัวเครื่องยนต์ใหม่เนาะลดขนาดของลูกสูบเพิ่มระยะชักทำการปรับเปลี่ยนตัวระบบเครื่องยนต์ใหม่เนาะ แล้วก็มีระบบไฟอย่างเรือนไมล์เป็น Full Digital แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟหน้าไฟท้ายอะไรพวกนี้ก็จะเป็น Full แอล อี ดี นะฮะส่วนเจนที่สี่นะครับตัวโฉมใหม่ล่าสุดเนาะก็มีเครื่องยนต์พื้นฐานมาจากเจนที่สามนะฮะจริงๆก็เครื่องยนต์อันเดียวกันนั่นแหละนะฮะแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนตัวท่อทางเดินอากาศแล้วก็ท่อไอเสียเล็กน้อยนะครับแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างชัดเจนก็คือตัวโช้คอัพหน้าที่เป็น upside down แล้วก็ไฟหน้าโหนกข้างและ fairing ท้ายนะฮะที่ผมเคยทำคลิป รายละเอียดเกี่ยวกับตัวเจนที่สี่ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะแต่ทีนี้ผมได้ลองไปหมดแล้วแหละนะฮะไม่ว่าจะเจนหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะ ตัวที่ ที่ผมประทับใจที่สุดก็คือเจนหนึ่งนะครับเจนหนึ่งเนี่ยเครื่องยนต์เขาจี๊ดจ๊าดที่สุดก็คือตัวคาร์บูเรเตอร์นั่นเองนะครับ เขามีตัวน้ำหนักรถที่เบานะฮะแต่ว่าเครื่องยนต์คือเป็นคาร์บูเรเตอร์เนาะมันก็ไม่มีรอบตัดไม่มีอะไรก็คือมีความแรงเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะฮะแต่เนื่องจากผมชอบรูปโฉมแบบนี้ <laughs> ผมชอบความอวบอิ่มความใหญ่เนาะก็เลยเอ๊ะชั่งใจอยู่นานอยู่ว่าจะเอา gen หนึ่งหรือ gen สองดีนะฮะแต่สามกับสี่นี้ก็คือราคามันยังสูงอยู่เพราะว่าผมตั้งใจที่จะซื้อมือสองอยู่แล้วไงก็คือหารถที่ราคาอยู่ประมาณที่ไม่เกิน สามหมื่น นะครับซึ่ง gen ที่สามเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วมันก็ยังเหลือ gen หนึ่งและ gen สองทีนี้ผมไปเจอ gen หนึ่งมาก่อนนะครับก็เป็นคนที่อยู่ในจังหวัดเดียวกันนี่แหละนะฮะก็ขี่รถไปดูแต่ว่าเราก็ เอ๊ะพอเราไปเจอตัวจริงแล้วมันค่อนข้างจะเพียวบางเนาะอ่าเรื่องเรื่องความบางเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเนาะบางคนชอบคันเล็กคันบางนะก็โอเคนะฮะ แต่ส่วนตัวผมผมอยากได้แบบอวบๆนิดนึงนะครับแอบสไตล์ผมเป็นคนชอบแบบสปอร์ตอวบๆนิดนึงนะฮะก็เลยได้มาเจอคันนี้นะครับพอมาเจอคันนี้ก็ไปดูนะฮะในเรื่องของราคานะครับ gen นี้มีราคาตั้งแต่ สองหมื่น นะฮะ แต่ว่า สองหมื่น เนี่ยสภาพอาจจะต้องได้ไปปรับปรุงเพิ่มนะครับไปจนถึงราคา สามหมื่นห้าพัน นะฮะหรือถ้าเป็น gen สองโฉมสุดท้ายนะฮะตัวที่เป็นแม็กขาวตัวที่เป็นรุ่น Legend นะฮะตัวนั้นอาจจะมีราคาดีดไปถึง สี่หมื่น นะฮะก็ขึ้นอยู่กับความสดใหม่ของรถด้วยเนาะแล้วก็เรือนใหม่ด้วยนะครับ แต่ทีนี้ผมตั้งใจจะเอามาเก็บรายละเอียดต่างๆอยู่แล้วเนาะก็เลยเลือกคันนี้นะครับคันนี้ก็มีตำหนิเยอะนะครับอย่างแรกคือชุดสีนะครับนี่ ชุดสีคันนี้ก็ได้ทำการโป๊อะไรพวกนี้มาแล้วก็ทำสีนะครับนี่ ทำสีใหม่นะฮะ คันนี้เขาทำท้ายแหลมเนาะปิดท้ายนะฮะทำเป็นท้ายแหลมนะครับก็เลยมีการทำสีนะครับแต่ว่าทำอาจจะไม่ละเอียดมากมันก็เลยดูเยินนะครับ ดูค่อนข้างจะเยินเลยนะฮะ แต่ว่าผมก็โอเคเนาะเพราะว่าผมดูชุดโครงพวกอะไรเนี่ยยังเป็นของเดิมอยู่เลยนะครับอาจจะมีการเลอะเปื้อนบ้างไอเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องปกตินะฮะอ่าตามสภาพเนาะรถมันอายุเยอะแล้วนะครับ แต่ทีนี้หลักๆที่อยากให้ดูก็คือตัวเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เนี่ยทำงานเป็นยังไงบ้างแล้วก็ระบบช่วงล่างนะครับเราลองขี่ดูเนี่ยมันตรงอย่างนี้ไหมนะฮะเบรกอยู่ไหมนะครับเข้าเกียร์เป็นยังไงกับคลัตช์เนี่ยอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบก็คือเนี่ยก้านคลัตช์แต่งอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะหลุดแล้วนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรเราจัดการที่หลังได้เนาะ อ่ะทีนี้มาดูที่เครื่องยนต์ดีกว่าเนาะรถคันนี้นะครับ วิ่งไปแล้วเห็นไหมเอ่ย สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับก็ถือว่ารับได้นะครับกับระยะทางประมาณนี้นะครับแต่ว่าทีนี้หลักๆคือผมต้องการหาเครื่องเดิมนะครับก็คืออย่างแรกก็คือต้องเป็นท่อไอเสียเดิมเนาะเนี่ยถ้ารถใช้งานปกติมันก็จะประมาณนี้แหละนะครับจะต้องมีคราบสนิมบ้างนะฮะอาจจะมีคราบเขม่าบ้างเล็กน้อยเนาะ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะครับมันจะต้องไม่รั่วไม่ซึมนะครับอ่ามันจะต้องแห้งๆอ่าคันนี้ก็ผ่าน นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงแล้วกัน นี่เป็นไงครับเสียง นี่ ผ่านนะครับเสียงนิ่มมากนะฮะ ทีนี้ต่อมาก็ไปลองขี่เนาะหลังจากที่ลองขี่เฮ้ยมันแปลกๆเว้ย อ่าถ้าเราขี่ตรงๆอย่างนี้ไม่มีปัญหานะครับก็ตรงไปปกติธรรมดาแต่ว่าทีนี้พอผมลองกำเบรกนะฮะเบรกอ่าเบรกหน้าเนาะมันเกิดอาการยึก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 อย่างนี้เฮ้ยก็ตกใจเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นล้อเบี้ยวหรือเปล่าหรือยังไงนะฮะก็เลยกลับมามองนะครับที่ตัวล้อ ล้อนี่ก็ไม่ได้เบี้ยวนะฮะไม่ได้ดุ้งอะไรนะครับแต่ทีนี้มาสังเกตที่ตัวจานดิสเบรกนะครับ นี่ผมก็เจอตำหนิตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จานมันกินไม่เต็มนะครับแต่ว่าตรงอื่นกินเต็มนะครับ มันก็คืออาการจานคดจานเบี้ยวนั่นเองนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่าปกติถ้าเรากำเบรกเนาะมันก็จะกินปกตินะฮะเวลาล้อหมุนเนาะมันก็จะเบรกไปเรื่อยๆพอมาถึงตรงนี้มันก็ไม่เบรกแล้วก็มาแล้วก็มาเบรกใหม่ตรงนี้นะครับมันก็จะยึกยึกยึกเพราะว่าไอ้ตัวยึกเนี่ยก็คือไอ้วงรอบของล้อที่มันหมุนไปที่มันมาโดนตรงนี้นะครับระบบเบรกปกติดีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมมาสังเกตนะครับนี่ตัวโช้คแต่ว่าตอนแรกยังไม่เจอนะฮะอาการก็คือมันไปตกหลุมนะฮะขี่ตกหลุมทางคอนกรีตเนาะมันได้ยินเสียงแอ๊กแอ๊กทีแรกผมก็คิดว่าเอ๊ะรถคันนี้มันโหลดเตี้ยเกินไปหรือเปล่าแต่พอสังเกตดูก็โหลดแค่นิ้วเดียวเนาะ แต่เอ๊ะทำไมมันมันกระแทกนะฮะพอสังเกตดูอ๋อ ซีลโช้คแตกนะครับโช้คขวาตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับในเรื่องของราคาเปลี่ยนซีลโช้คก็ไม่เท่าไหร่นะฮะแล้วก็เปลี่ยนจานเนาะก็มีสองอย่างที่ผมจะทำกับคันนี้ นะครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคเนาะกับราคาที่ได้มาก็รับได้นะครับแค่นี้สบายมากนะฮะรถคันนี้นะครับผมก็คิดว่าก็จะทำไปด้วยประกาศขายไปด้วยถ้าระหว่างที่ยังไม่มีคนมาซื้อผมก็จะทำคลิปต่างๆนานาไปเนาะอ่าลองเช็คลองซ่อมลองอะไรดูนะครับแล้วก็ถึงจุดหนึ่งถ้าเกิดมี คนมาให้ราคาที่พึงพอใจเนาะเดี๋ยวผมก็จะปล่อยไปแต่ว่าในช่วง สองสาม เดือนแรกเนี่ยเดี๋ยวผมขอเก็บไว้ขี่เล่นก่อนละกันนะครับเพราะว่า feeling การขับขี่เนี่ยผมรู้สึกชอบเนาะชอบมากเลยแหละเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยผมขี่แต่พวก automatic เนาะขี่ X-Max มันก็โอเคดีแรงดีสะดวกดีนะครับมีชิลบังลมข้างหน้าถ้านั่งสบายเบาะนั่งใหญ่แต่ทีนี้พอได้มาขี่รถคันนี้ สิ่งที่ผมชอบมากของรถคันนี้ก็คือตัวรอบเครื่องยนต์นะครับรอบเครื่องยนต์ของ Gen สองรุ่นเนี้ย เขาใช้รอบสูงนะครับข้อดีของรอบสูงคือมันสามารถลากรอบได้สนุกเนาะและกำลังมันก็มาตลอดมาตลอดนะครับ ถึงตัวรถของเขาจะเป็นเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะฮะแต่ว่าโดยส่วนตัวผมผมเป็นคนไม่ขี่รถเร็วอยู่แล้วนะฮะปกติผมก็จะขี่ประมาณร้อยเดียวนะครับอย่างตัว X-Max สามร้อยคันนั้นผมยังไม่เคยบิดสุดปอกเลยนะครับ <laughs> ผมก็ยังไม่รู้ว่ารถคันนี้ความเร็ว top speed มันเท่าไหร่เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าผมขี่ปกติก็ขี่แค่หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบแค่นั้นเองนะครับพอมาจับคันนี้ ก็ขี่ประมาณเนี่ยแหละฮะหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็พอใจแล้วนะครับไม่ไม่ได้ขี่อะไรเยอะแยะมากมายขนาดนั้นนะครับ เออแต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่ยังต้องปรับนะครับ ก็คือในเรื่องของท่านั่งเนาะผมไม่ได้ขี่รถสปอร์ตแบบนี้นานแล้วนะครับ ถึงเขาจะเป็น sport touring นะ แต่ว่ารู้เลยนะครับว่าขี่ไกลเหนื่อย <laughs> เมื่อยนะครับท่านั่งมันเมื่อยเนาะอ่าถ้าขี่ไกลก็คงต้องเลือก X-Max นะครับ ส่วนคันนี้ก็จะขี่ขำๆแถวบ้านขี่สนุกสนุก meeting ใกล้ๆระยะทาง ห้าสิบ กิโล ร้อย กิโลนะครับ ประมาณนี้ ก็คันนี้ได้ยางเนาะยางเพิ่มไซส์มาแล้วข้างหน้าก็จะเป็นไซส์ ร้อยสิบ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นไซส์ ร้อยสี่สิบ นะครับ ตัวยางเนี่ยของมิชลินนะฮะ ก็ถือว่าสวยนะครับ สวยเลยแหละนะครับ เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาแล้ว ส่วนสเตอร์หลังนะครับ สเตอร์หลังเป็นไซส์ สี่สิบสาม ฟัน เดี๋ยวให้มันหมดก่อน เดี๋ยวค่อยเพิ่มเป็น สี่สิบสี่ ฟันเนาะ สิบห้า สี่สิบสี่ เนาะ จะได้ขี่สนุกขึ้นมากกว่านี้อีก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละกันนะครับ ในคลิปวิดีโอต่อไปจะทำเรื่องราวอะไร หรือว่าจะรีวิวรถรุ่นไหนยังไงนะฮะ หรือว่าจะเอาคันนี้นะครับไป ลุยป่าฝ่าดงหรือไม่นะครับ เดี๋ยวยังไงเราก็ไปติดตามกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ นี่